โอเคครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพร รัตนชัยวงศ์หรือว่าอาจารย์เอค่ะ
ครับผมอาจารย์เป็นผู้เขียนบทละครเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นผู้ดัดแปลงบทละกันจากนิยายนะคะสอง สอง เรียกว่าสองฉบับละกันก็คือนิยายฉบับที่แปลโดยแม่วันกับคุณววินิจฉัยกุลค่ะ เอามาดัดแปลงเป็นละครเวทีเรื่องนี้ค่ะ
เพราะผมขออนุญาตสอบถามในเรื่องคือบทประพันธ์ดั้งเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มี dialogue หรือบทพูดส่วนใหญ่จะเป็นบทบรรยายถ้าส่วนใหญ่อาจารย์ใช้วิธียังไงในการสร้างบท dialogue ให้ตัวละครแล้ว dialogue ยาวมากๆเลยครับ
ได้หรอกแกโอเค ก็จริงๆตอนที่อ่านฉบับแม่วันน่ะจริงค่ะที่ว่า dialogue น้อยมากๆแต่ว่าทีนี้พอได้อ่านฉบับของอาจารย์ววินิจฉัยกุลเพิ่มอะค่ะก็เลยทำให้เห็น dialogue มากขึ้นแต่ว่าเมื่อเราดัดแปลงเป็นละครเวทีอะค่ะแน่นอนมันจะต้องมีฉากที่เราเขียนขึ้นใหม่จากคำบรรยายที่เราเข้าใจตัวละครว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องเหมือนกับ <coughs> เข้าใจตัวละครแล้วก็เลือก message ที่เราจะเล่าลงมาเป็นฉากค่ะเพื่อให้มันอาจจะย่นระยะเวลาจากนิยายอะไรอย่างเงี้ยให้ลงมาเป็นฉากที่สั้นลงรวมถึงถ้าได้ดูก็จะเห็นว่าต้องมีบทที่ตัวละครหลักเล่าเรื่องให้พวกเราฟังอันนั้นก็จะต้องเกิดจากการสรุป
เราเรื่อง
ประเด็นนะคะให้สั้นที่สุดเพราะว่าแน่นอนละครเวทีสมัยนี้ยาวมากก็อาจจะไม่เหมาะค่ะเพราะงั้นหนังสือสี่ร้อยหน้ามันต้องมาอยู่แค่ประมาณชั่วโมงไม่เกินไม่ถึงสองชั่วโมงค่ะ
การทำงานเขียนบทเนี่ยต้องสัมพันธ์กับคิวการแสดงแสงสีเอฟเฟกต์เสียงอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับตัวละครเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ ในฐานะนักเขียนบทอะค่ะเราจะต้องจินตนาการอยู่แล้วว่าภาพบนเวทีจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า บางอย่างที่เราคิดเราก็ต้องฝากไว้ให้ฝั่งที่ทำงานดีไซน์และออกแบบว่ามันจะถูกเล่าได้ยังไงเช่นภาพสุดท้ายเนี่ยประทับใจมากภาพสุดท้ายที่บรรยายไว้ในนิยายคือมัน เป็นโศกนาฏกรรมของตัวละครหญิงแล้วกันจะได้ไม่ spoil เล่าแค่นี้แล้วกันนะคะมันมีภาพที่นิยายบรรยายไว้สวยมากแต่คราวนี้เราก็ต้องคือเรารู้ว่าเป็นงานยากและของฝั่งที่มันจะทำให้ออกมาเป็นละครเวทีได้แต่ว่าเราก็เลือกเก็บมาไว้ก่อนแล้วก็ปรึกษาเขาว่าในงานของฝ่ายฉากฝ่าย
อลังการ อ่า อ่า
prop อะไรเงี้ยจะทำให้มันออกมาเป็นภาพเวทีได้ยังไงค่ะ
ครับผมความน่าสนใจประการหนึ่งของอันนี้ก็คืออาจารย์รู้มาก่อนไหมว่าการเขียนบทครั้งนี้จะมีทั้งนักแสดงมืออาชีพแล้วก็มีนักศึกษาเล่นร่วมกัน
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบเรื่องนักแสดงอันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่เป็นผู้กำกับแล้วก็ ดูแล production นี้ด้วยว่าสามารถเกลี้ยกล่อม <laughs> ดารามายอมเล่นร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นบอกเลยว่าไม่ไม่ได้รู้ล่วงหน้ามาก่อนเพราะงั้นทุก dialogue เราเขียนโดยเราคิดถึงความเป็นตัวละครจริงๆเรายังไม่ได้เห็นว่าใครจะมารับบทเป็นใครแต่ว่าเราพยายามเข้าใจตัวละครแล้วก็เก็บเขามาอยู่ในเรื่องแค่นั้นเลยค่ะ
ตัวอย่างตัวละครเอกฟาบิโออย่างฉากแรกนี่ ยาวเฟื้อยเลยร้องเพลงด้วยแล้วกลับมาเล่าเรื่องอีก
ค่ะ
เมื่อกี้สัมภาษณ์นักแสดงนักแสดงบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นฉากที่หนัก สำหรับเขาในส่วนตัว
ใช่ค่ะ
ในอนาคตอาจจะมีปรับเปลี่ยนหรืออะไรยังไงไหมครับลองเล่าให้ฟังนิดนึง
เข้าใจเลยค่ะว่าในแง่ ตัวละครฟาบิโออ่ะมันจะต้องเป็นผู้เล่าเรื่องคือในนิยายเขาก็เล่าเรื่องนี้ผ่านมุมมองของฟาบิโอเหมือนกันแล้วในเรื่องเนี่ยจริงๆมีรายละเอียดเยอะกว่านี้มากๆค่ะที่เราจะได้คือนิยายอ่ะมันบรรยายความรู้สึกความคิดเยอะอยู่แล้วอะค่ะทีนี้พอเราเนี่ยเราก็พยายามเล่าในมุมของคนที่มากับความแค้นแล้วกันเขาจะเล่าเรื่องนี้ให้คนดูเข้าใจได้ยังไงเพราะงั้นเนี่ย ต้องคือเรียกว่าพยายามย่อแล้วแต่คนดูต้องต้องต้องฟังเขาแล้วรู้เรื่องอะค่ะใจความที่พยายามเก็บมาก็คือเขาคิดเขารู้สึกอะไรแผนการเขาคืออะไรแล้วเหตุการณ์ต่างๆที่เขาทำเนี่ยมัน make sense เพราะอะไรบ้างอันเนี้ยเราต้องเก็บไว้ค่ะแต่ก็ก็ก็ทิ้งไปหลายอย่างแล้วค่ะก็ต้องขอบคุณนักแสดงขอบคุณทัศน์มากๆที่พยายามเก็บแล้วก็เป็นสิ่งที่ production ย้ำเลยว่าเนื่องจากมันเป็นนิยายเก่าแล้วเราทำเพื่อเฉลิมฉลองท่านผู้แปลด้วยเราก็เลยย้ำกับนักแสดงเลยว่าพยายามเก็บคำที่เป็นภาษาในบทไม่อยากให้ปรับเลยค่ะ
อืมแล้ววันนี้รอบแรกแสดงออกมาในฐานะผู้เขียนบทเป็นยังไงบ้างครับ ประทับใจ พอใจกับตัวหลายๆบทเอาไปนักนักแสดงเอาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็จริงๆในฐานะผู้เขียนบทอะค่ะรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นการแสดงออกมาอยู่แล้วเพราะว่ามันเท่ากับเป็นรอบแรกที่เราเห็นเขามีชีวิตหลังจากที่เรารู้จักเขาในหน้ากระดาษอะค่ะแล้วถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งนักแสดงขอบคุณทั้งฝ่ายที่ทำงานดีไซน์แสง sound ต่างๆเพราะว่ามันทำให้สิ่งที่เราเคยเห็นในกระดาษอะมันออกมามีชีวิตแล้วก็ถ้าถามว่าชอบไหมชอบนะคะอย่างฉากอะรู้เลยว่ามันยากคือเรารู้ข้อจำกัดของสถานที่อยู่แล้วว่ามันเปลี่ยนฉากยากนะแต่ในฉากในเรื่องเนี่ยมันต้องเล่าว่ามันสลับระหว่างสุสานเอ่ยสถานการณ์ปัจจุบันเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณฝ่ายดีไซน์มากๆที่ทำให้มันเล่าออกมาเป็นภาพได้จริงๆ
เราก็ costume อะครับเห็น costume แล้วสวยงามมาก
ใช่ค่ะก็ด้วยความที่มันเป็นเรื่องย้อนยุคอะค่ะเราก็มีการคุยกันเหมือนกันตอนที่บทออกมาแล้วเราได้อ่านบทร่วมกันกับทีมงานไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็มีการคุยกันเหมือนกันว่า
เลย
costume เราจะทำยังไงดีแต่ว่าด้วยด้วยความตั้งใจแรกที่เราอยากรักษาความเป็น period ของตัวนิยายก่อนตัวภาษามันต้องมาเพราะงั้น costume ต้องตามไปค่ะคือเราเลือก choice ที่ผู้กำกับก็เลยเลือก choice ว่าเราไม่ได้ปรับให้ภาพมันทันสมัยขึ้นนะแต่พยายามให้ได้กลิ่นอายของของความเป็นอิตาลีตอนนั้นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมประเด็นสุดท้ายครับความน่าสนใจของละครเรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าดัดแปลงจากบทละครเก่าเอามาแสดงสมัยใหม่จะพูดเรื่องความรักซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ตาย คนมาดูได้ใช่ไหมครับในส่วนตัวนี้
ค่ะก็แม้ว่าจะเป็นนิยายเก่านะคะหลายก็เป็นเป็นร้อยปีแล้วนะคะแต่ก็แน่นอนว่าธีมเรื่องความรักความความเจ็บปวดจากความผิดหวังในความรักความทรยศมันมีอยู่ทุกยุคสมัยค่ะแล้วแม้ว่ามันจะเป็นนิยายเก่าแต่แผนการของฟาบิโอที่จะจัดการกับความแค้นที่มันเกิดจากคนสองคนที่เขารักที่สุดในชีวิตอะ เอว่ามันก็ มันเหนือกาลเวลานะยังเป็นแผนการที่คนสมัยนี้อินได้สนุกได้และเข้าใจได้ค่ะ
ได้เชิญชวนคนมาชมครับยังบอกยังเหลืออยู่ประมาณสองสามรอบ
ค่ะก็หลังจากวันนี้ได้แสดงรอบสื่อไปแล้วค่ะก็ยังเหลือ บัตรอยู่นะคะในเราเปิดการแสดงอ่ะสามวันมีวันที่หนึ่ง สอง สามสิงหานะคะติดตามบัตรได้ใน Ticketmelon นะคะบางรอบเต็มแล้วก็รบกวนลองเข้าไปคลิกดูได้เลยค่ะแล้วก็อยากชวนมาดูกันค่ะ
โอเคครับขอให้ละครประสบความสำเร็จนะครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ